สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ปายจะมาทำสีผมให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่ค่ะมาดูสีผมเก่าของปายก่อน จริงๆแล้วมันก็เป็นสีน้ำตาลสวยมากเลยนะคะ สีผมสม่ำเสมอเพราะว่าอันนี้ทำที่ร้านค่ะ แต่ว่ามาดูกันชัดๆเนี่ยคือสีข้างบนมันเป็นสีดำแล้วมันก็ยาวลงมาแล้วทำให้หัวปลายมันเหมือนมีสองสี ให้แหวกดูข้างบนเลย อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ 30 แล้วเนี่ย มันมีหงอกเยอะมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ปายเลือกใช้นะคะ วันนี้จะเป็น นี่เลยค่ะ BIGEN Cream Color ค่ะ สีที่เลือกก็จะเป็นสีดำธรรมชาตินะคะ คือปายรู้สึกว่าถ้าเราทำสีผมอ่อนๆแล้วอะเราก็ต้องมาย้อมผมเรื่อยๆนะคะ ปายก็เลยอยากจะทีเดียวเลยให้มันเป็นสีดำ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะปายก็ได้ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีดำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องบีแกนกล่องนี้กันค่ะ อันนี้เป็นกระปุกน้ำยา มีให้2หลอดอย่างนี้นะคะ ถุงมือมีให้2ข้างเลยค่ะ ใครทำไม่เป็นนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เขามีวิธีทำอย่างละเอียดมาให้เลยเนาะ เฮ้ย มีหวีให้ หวีเนี่ย หลังจากย้อมเสร็จนะ เอามาเป็นหวีหวีผมต่อได้เลย ดูสิ คุณภาพดีนะคะ ไม่งองแงง ยังไม่หมดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ต่อกับขวดนี้หรือเปล่า นี่ ว้าอันนี้นะคะ ก่อนจะเริ่มย้อมผมนะคะ เดี๋ยวปายจะแบ่งผมของตัวเองค่ะ ออกเป็น4ส่วนค่ะ แต่ละส่วนปายจะมัดด้วยหนังยางนะคะ ใช้หวีของเขานั่นนะคะ แบ่งผมเลย มัดแบบนี้ไว้ก่อน มัดแบบนี้นะ แล้วก็จะมัดให้รวมกันอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ ข้างล่างน้อยเดียวนะ เราแบ่งผิดไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เราแบ่งข้างล่างนิดเดียวเองอะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำข้างล่าง1ครั้ง แล้วก็ด้านขวาครั้งหนึ่ง แล้วก็ด้านซ้ายครั้งหนึ่ง เป็น3ส่วนนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ ก็คือสระผมก่อน แล้วก็ไม่ต้องใส่ครีมบำรุงอะไรในผมนะคะ ให้ผมมันแห้งๆสะอาดๆเลย แล้วก็2ให้ถอดพวกแว่นตา พวกคอนแทคเลนส์หรือว่าอุปกรณ์อย่างที่เป็นโลหะอย่างเช่นตั้งหูสร้อยคอของเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็3ก็คือเราจะทาพวกครีมที่เป็นวาสลีนตรงไรผม รอบหู รอบคอตรงนี้เนาะ เพื่อไม่ให้โดนน้ำยาย้อมผมเดี๋ยวมันจะดำ ปายไม่มีอะไรนะ อุปกรณ์ที่ทา ปายจะใช้เนี่ย ลิปมัน ลิปสติก ใช้ลิปสติกแทนแล้วลิปสติกโอ้โห สีชมพูซะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ล้างออกอะ ทาตรงนี้ด้วย คนอื่นเขาอาจจะมีพวกแบบวาสลีนหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่ปายไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรแทนได้แต่ว่าปายว่าลิปมันเนี่ยมันใช้ได้ ลิปมันแล้วกัน ใต้คอนี่ไม่เป็นไรหรอก เอาตรงนี้สักทีไหม แก้มจะได้แดงๆเขย่าก่อน สีขวดมันสวยมากอะ ตัดกับสีเสื้อ ชมพูดำแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์อ้าว ใส่ถุงมือก่อน ใส่เข้าไป เฮ้ยมันออกสีเหลืองอะแล้วมันออกเยอะมาก เหลืองกับขาวนะ เริ่มทาละ กลิ่นก็สารเคมีอยู่นะ <laughs> เสียดายเสื้อ ถ้ามันโดนเสื้อ ถึงแม้จะเป็นสีดำนะ ไม่เป็นไร อ่ะ ลงเลย คิดว่ามันจะสีสม่ำเสมอกันไหมอ่ะ อ่ะ หนึ่งช่อ เฮ้ย มันออกดีมาก หาเรื่องจริงๆ ไปทำผมที่ร้านนี่ ไม่เหนื่อยขนาดนี้ <laughs> ใส่ไปนิดหน่อย เราไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ ไม่กล้าใส่เยอะ ซื้อมากล่องเดียวด้วยนะ ผมก็ยาวอยู่ แต่จะพยายามใช้ให้มันแบบประหยัดประหยัดให้มันได้ทั่วหัว เรามันสายประหยัดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ประหยัดเราคงไม่ทำเอง <laughs> ผมเราเยอะเรายาวเราหนาแค่ไหนเรา ใช้ยาย้อมผมกระปุกเดียว โอเค เราเริ่มฝั่งไหนก่อนดี เฮ้ย เอาจริงดิ โหตรงนี้อะข้างตรงข้างอะ เดี๋ยวจะเอาเน้นตรงโคน เผื่อว่ามันมีงอกนะ จะเน้นตรงโคนมัน ไม่ดำนะ ทำใหม่ๆมันยังสีแบบขาวๆเหลืองๆ พันกันมั่วไปหมดเลย <laughs> โอเค ออกมาแล้ว จะแบ่งตรงนี้สักนิดดีไหมเนาะ แบ่งส่วนหนึ่งว่ะ แล้วก็มัดๆไป มัดๆให้มันมาอยู่บนหัว <laughs> ยังไม่ครึ่งหัวก็รู้สึกเมื่อย เมื่อยแขนที่มันต้องแบบคอยยก มันก็เย็นๆหัวนะ ไม่ได้แสบอะไร โอเค แต่มันไม่ถึงปลายนะ มันจะสุดแค่นี้ครีมหมด ปลาย ไม่เปียกเลย อ่ะ ยาวให้มันถึงปลาย พยายามยาวให้มันถึงปลาย เพราะปลายมันสีน้ำตาลมากเลยอ่ะ ดูหวีค่ะ หวีมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเนาะ มือมันก็มีสีดำบ้าง รุนแรงกับผมมาก เฮ้ย มันครบหมดแล้วนะ เอาบีบใส่มือ บีบใส่มือก่อน ขยุ่มขยุ่มเอาเลย รวบไว้ดีกว่า อีกข้างหนึ่ง ตรงโคนนี่มันได้รับเยอะมาก ตรงปลายมันไม่ถึงอ่ะ มันอยู่โคนหมดเลยครีม ส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มจะหมด หมดก็คือจบเลยนะ เท่าไหร่เท่านั้นมีแค่ขวดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เริ่มบีบไม่ไปแล้ว เริ่มบีบไม่ไปแล้วอ่ะ ขวดยังไม่เบาเลย แต่ว่าสงสัยมันเป็นแค่น้ำหนักของขวดนะ แต่ไม่ใช่น้ำหนักครีมที่มันอยู่ข้างใน ไม่พอได้ปิดผมขาวนะ ดูแล้วอะ มันเปื้อนมายันหน้าเลยนะ เราไม่ได้อะไรมาลองเสื้อเลยนะเนี่ย เราจะใส่ยันตัวสุดท้าย มันหมดแล้วว่าทุกคน น้อยอ่ะ เฮ้ย ขออีกเถอะ ขออีกเถอะ มัดรวบ รวบเก็บไว้ ป้าจะขอใช้ครีมทาตรงสีดำที่มันเลยออกมาออกไปก่อนนะ เฮ้ย ออกไหม หูอ่ะ หูดำเลยอ่ะ คอก็ดำ หวังว่าล้างแล้วมันจะหายนะ ป้าจะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวปายจะไปล้างผมค่ะ แล้วก็มาดูกันว่าสีมันจะออกมาสม่ำเสมอกันไหม
ช่างของเขาบอกว่าล้างจน ให้น้ำที่มันออกมาเนี่ยค่ะสีดำมันหายไปหมดเลย แล้วก็ใช้ครีมนวดลงแล้วก็ใช้แชมพูลงอีกทีนึง
ค่ะก็ไปสระผมมาแล้วนะคะ ดูผมที่ได้ โอ้โห สีดำสนิทอย่างที่ตั้งใจเลยค่ะ ให้ดูทั้งสองข้างเลยเนาะ ขนาดใช้ของเดียวนะเนี่ย ก็ได้หมดนะ ดูจากตรงนี้ไม่มีด่างดำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ดูรอยนะคะว่า เนี่ย ล้างออกหมดอยู่นะ ไม่มีรอยดำค่ะ ที่หูก็ไม่มี นี่ที่คอก็ไม่มี ก็คือเมื่อกี้ทั้งสระผม ใส่ครีมนวดผม แล้วก็ใส่ยาสระผมค่ะ แล้วก็ล้างหน้าอาบน้ำไปด้วยในตัวเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ปายก็จะมาไดร์ผมกันนะคะ โอ้โห ดำมากๆ เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ ผมก็ นิ่มแหละ เพราะว่ามันนิ่มเพราะครีมนวดผมนะคะ แต่ว่าสำหรับบีแกนเนี่ยเขาไม่ได้ให้ ครีมบำรุงอะไรในกล่องนอกจากทำสีอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องเตรียมครีมนวดผมแล้วก็ยาสระผมเอง จริงๆแล้วนะคะ การทำผมคนเดียวอ่ะมันไม่ได้ยากค่ะ แต่ว่าการทำผมที่แบบมีกล้องอยู่ด้วยแล้วก็เราต้องทำสวยในการย้อมผมเองเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกันไปดูว่า ถ้าสมมติสีผมแบบเนี้ยโดนแดดแล้วอ่ะ มันจะมีด่างๆไหม โอเคค่ะ เรามาอยู่ข้างนอกที่เจอแดดแล้วนะคะ มาดูสีผมกัน ดำสนิทค่ะ ดำสนิทแน่นอน นี่ ไม่มีสีน้ำตาลให้เห็นแล้ว ไปตรง ที่มีแดด นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ผมนุ่มสลวยสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> สะบัดอีกรอบ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม PinkPoppy ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ให้กับปายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย